วันสำคัญประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2566 1 เมษายน วันออมสินของไทย วันข้าราชการพลเรือน วันโกหก วันเลิกทาส 2 เมษายน วันอนุรักษ์มรดกไทย วันคล้ายวันพระราชสมภพกรมสมเด็จพระเทพรัตน์ วันชัวร์ก่อนแชร์ 4 เมษายน วันทุ่นระเบิดสากล 5 เมษายน วันคล้ายวันประสูติทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี วันเชงเม้ง 6 เมษายน วันจักรี วันกีฬาสากล 7 เมษายน วันอนามัยโลก 9 เมษายน วันกองทัพอากาศ 12 เมษายน วันป่าชุมชนชายเลนไทย 13 เมษายน วันสงกรานต์ วันผู้สูงอายุแห่งชาติ 14 เมษายน วันสงกรานต์ วันครอบครัวไทย วันแบล็คเดย์ 15 เมษายน วันสงกรานต์ 18 เมษายน วันโบราณสถานสากล 20 เมษายน วันกัญชาโลก 22 เมษายน วันคุ้มครองโลก 23 เมษายน วันหนังสือและลิขสิทธิ์สากล 24 เมษายน วันเทศบาล 25 เมษายน วันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันมาลาเรียโลก 26 เมษายน วันทรัพย์สินทางปัญญาโลก 28 เมษายน วันความปลอดภัยและอาชีวอนามัยสากล 29 เมษายน วันเต้นรำสากล วันคล้ายวันประสูติเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ 30 เมษายน วันคุ้มครองผู้บริโภคไทย วันชาไข่มุกแห่งชาติ